สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่สวนหน้าบ้านนะคะ ความจริงนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ แต่ว่าเอาวันนี้ทำพาสต้านะคะ รอให้พาสต้าต้มอยู่นะคะ ก็เลยมีเวลานิดนึง ก็วันนี้นะคะ ดอกไม้หน้าบ้านบานเยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยสะพรึงนะคะ เราก็เลยอยากจะพาทุกคนมาดูแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะคะ งั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากมุมนี้เลยนะคะ ก็มุมนี้นะคะจะมีต้นดอกไม้ที่เราชอบมากๆต้นหนึ่งนะคะ คือต้นโรบนะคะ เป็นกุหลาบนะคะสีของเขานะคะ ตอนเย็นจะออกเป็นสีแซลมอนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เขาบานเยอะมากๆเลยค่ะ ก็โดยเฉพาะต้นนี้นะคะ ต้นเดียวนะคะ เขามีหลายช่อค่ะ ก็เราลงรูปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ตอนที่เขาเพิ่งเริ่มบานนะคะ ตอนนี้ก็บานเพิ่มขึ้นนะคะ จะมีดอกที่โรยไปแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าตอนเย็นเนี่ยจะเป็นช่วงที่สีของเขาสวยมากๆเลยค่ะ เราก็เลยอยากจะพาทุกคนมาดูนะคะ นี่ค่ะ เผื่อใครยังไม่มีนะคะ เราแนะนำนะคะ ต้นโรบนะคะ ด้านบนก็มีดอกเป็นช่อตูมเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีพาไปดูใกล้ๆ นี่ค่ะ ช่อนี้น่ารักมากๆใกล้ๆนะคะ เปิดไฟแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมืดแล้วค่ะ ตรงนี้จะมีบ้านนกด้วยนะคะ ซึ่งจะทำจากไม้เนื้อแข็งนะคะ โดนแดดโดนฝนไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็จะมีดอกสีขาวตรงนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ชื่อดอกเทียนหยดนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกลุ่มของต้นกระเจียวนะคะ ก็ตรงนี้นะคะแม่เขาชอบนะคะ เป็นไม้หัวนะคะ จะขึ้นมาปีละครั้งนะคะ ช่วงหน้าฝน ถอยออกมานะคะ ใต้กุหลาบรบนะคะ จะมีต้นดอกเข็มสีชมพูนะคะ ดอกเขาใหญ่มากๆเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ ปลูกมาได้สองปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รากน่าจะเดินโอเคแล้วนะคะ แล้วเขาก็ปรับตัวนะคะ เนี่ยค่ะ เทียบกับมือเรานะคะ ใหญ่มากๆ แล้วด้านล่างนี่ก็จะมีต้นแองเจโลเนียนะคะ อ่า เรามีต้นสนสีฟ้าอยู่ต้นหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราคงต้องย้ายค่ะ แล้วก็จะมีผีเสื้อด้วยนะคะ สีม่วงน่ารักมากๆ ช่วงนี้เราปิดน้ำไว้นะคะ วันนี้ฝนยังไม่ตกดินก็เลยดูแห้งนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มุมนี้น่ารักมาก มาฝั่งนี้นะคะ จะมีต้นโรบนะคะ ที่เพิ่งจะโรยไปนะคะ แล้วก็จะมีต้นเดสเดโมนานะคะ ที่ช่วงนี้นะคะกำลังสวยเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ในเนี้ยเรายังไม่กล้าเข้าไปถอนวัชพืช เพราะว่าวันนั้นเข้าไปแล้วโดนแตนต่อยค่ะ มีแตนอยู่ในเนี้ย <laughs> สักที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าดอกไม้เนี่ยสวยมากๆ จะมีสีม่วงตรงโน้นนะคะ เป็นแองเจโลเนียนะคะ ตรงนี้เป็นต้นไซปัตตเวียค่ะ เป็นไม้พุ่มโตช้านะคะ ก็อยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ เพราะว่าตอนเย็นเนี่ยก็เงียบสงบและสวนก็สวยเหมือนกันค่ะ อีกมุมหนึ่งที่อยากจะอวดนะคะ ส่วนรอบบ่อปลาค่ะ เพราะว่าช่วงนี้จะมีสีชมพูเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะจากต้นชัวเอมค่ะ ตรงโน้นเลยค่ะ มีสีชมพูของผู้จอมพลนิดหน่อยนะคะ ส่วนคอตเทจรอบบ่อปลาช่วงนี้ก็ดอกไม้เยอะนะคะ แต่ก็รกนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวต้องมาถอนวัชพืชอีกนิดนึง นี่ค่ะ ชัวเอมนะคะ เราอยากจะถ่ายให้ทุกคนดูก่อนที่เขาจะโรยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังพร้อมใจกันออกดอกสีชมพูด้านบนตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราเอ่อเทรนให้เขาเป็นแนวนอนนะคะ เขาก็เลยออกดอกแนวแทงออกมาอย่างนี้นะคะโซนนี้นะคะบานมาสักพักแล้วค่ะ แต่ตอนนี้จะเป็นส่วนที่โซนนี้เขาบานนะคะ นอกจากชัวเอมก็จะมีมงเกอร์ด้วยนะคะ ที่เริ่มจะบานแล้วนะคะ นี่ค่ะ ดอกออกมาทีละนิดนะคะ ด้านบนก็ค่อยๆเริ่มทยอยบานค่ะ เขาสูงมากเลยขึ้นเก้าอี้ถ่ายเลย เก็บบรรยากาศนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวก็คงจะโรยแล้วค่ะ มงเกอร์คราวที่แล้วเราก็ตัดแต่งไปพร้อมกับชัวเอมเลยนะคะ ตอนนี้ก็แตกออกมาใหม่แล้วนะคะ ดอกเขาจะขนาดกลางนะคะ ตอนนี้ใบก็แน่นขึ้นมาแล้วค่ะ ที่นี่เราไม่ได้พ่นยาใดๆนะคะ เลี้ยงธรรมชาติเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ในระเบียงนะคะ จะมีต้นผกากรองนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เลื้อยมาจากฝั่งข้างนอกนะคะ เก็บบรรยากาศอีกนิดนึง เนี่ยค่ะเหตุผลที่เราปลูกต้นโชเอม เพราะว่าเวลาออกดอกสีเขาจะเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีมงเกอร์ คือเห็นมาจากฝั่งโน้นเลยค่ะ ถ่ายจากข้างล่างไม่ค่อยชัด ปีนขึ้นมาถ่ายจากข้างบนเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะลับแล้วค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ แค่อยากจะพาเดินดูดอกไม้ตอนเย็นแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องกลับเข้าไปทำกับข้าวแล้วค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ